ดราม่านัทนิสามณีโพสท่าเซ็กซี่กับแฟนหนุ่มที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ชาวเน็ตมองไม่ให้เกียรติสถานที่ กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้ครับ เมื่อนัทสะบัดแปรงหรือนัทนิสามณี อินฟลูสาวชื่อดังได้ควงแฟนหนุ่มบินไปเที่ยวไกลถึงซาอุดิอาระเบีย ซึ่งแน่นอนครับว่าขึ้นชื่อว่านัทนิสามณีแล้ว เธอจัดเต็มครับเสื้อผ้าหน้าผมนี่เป๊ะ รวมไปถึงเรื่องของความเซ็กซี่ก็ระดับตัวแม่ตัวมัมอยู่แล้วนะครับ โดยนัทนิสามณีได้โพสต์ออกมาหลายโพสต์เลย แต่มีอยู่โพสต์หนึ่งครับที่เธอได้ถ่ายภาพกับแฟนหนุ่ม ที่ลักษณะเหมือนกับว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยจะทาครีมกันแดดให้กับเธอ แต่ด้วยท่าทางที่อาจจะมีความเซ็กซี่ แล้วก็เผยให้เห็นถึงผิวพรรณที่ค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษครับ เนื่องจากว่าเธอใส่ชุดว่ายน้ำและเธอก็กำลังถ่ายแบบโฆษณาให้กับครีมกันแดดอยู่ด้วย ซึ่งหลังจากที่นัทนิสามณีได้โพสต์ออกไป มีทั้งแฟนๆ และชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากครับ โดยมีจำนวนไม่น้อยที่เข้ามาชมว่าเธอนั้นทั้งสวยเซ็กซี่แซ่บฉ่ำปังเวอร์ บางคนก็บอกว่าร้อนกว่าอากาศก็พี่นัทนี่แหละ ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตบางส่วนได้เข้ามาตำหนิโดยมองว่าทั้งชุดและท่าทางการโพสต์ของเธอนั้น มันดูไม่ให้เกียรติสถานที่ครับ เนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดของทางซาอุจึงได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายจนกลายเป็นประเด็นดราม่า บางคนบอกคนไทยโซนอาหรับไม่ถูกใจสิ่งนี้ผิดหวังมากๆ บางคนบอกว่าไม่สมควรแต่งชุดแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงบวชควรศึกษาก่อนเดินทางค่ะ บางคนบอกว่าภาพถ่ายไม่เหมาะสมเลยค่ะ กับการไปเที่ยวที่ประเทศนี้ ควรเว้นแบบนี้และช่วงเดือนบวชควรศึกษาวัฒนธรรมบ้าง บางคนบอกเดือนบวชอยากให้นัทให้เกียรติสถานที่หน่อยนะคะ เพราะจะมีผลเสียตามมาสำหรับคนที่จะไปเที่ยวจากใจ FC บางคนบอกว่าชอบพี่นัทนะคะ แต่ช่วงนี้เดือนบวชเป็น Holy Month ของชาวมุสลิม ควรให้เกียรติและเคารพวัฒนธรรมและกฎหมายบ้านเมืองเขาด้วย บางคนบอกว่าพี่รู้ไหมคะ ประเทศซาอุดิอาระเบียกับสาวประเภท 2 ของไทย เป็นอะไรที่ยากมาก เมื่อพี่เข้าไปได้แล้วช่วยรบกวนให้เกียรติประเทศเขาด้วยค่ะ เพราะมันไม่ง่ายนักที่จะเข้าไป เดือนนี้เป็นเดือนที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศเขาด้วย การให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มีพี่ๆน้องๆคนไทยที่อยู่ในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งแน่นอนพวกเขาจะได้รับผลกระทบจากการปฏิบัตินี้ เรื่องนี้มันค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก เชื่อว่าพี่นัทจะทำความเข้าใจได้ค่ะ บางคนก็บอกว่าการมีมารยาทให้เกียรติสถานที่และประเทศศาสนาเขา คือพื้นฐานของคน ช่วงบวชรอมฎอนก็ไม่เว้น อายแทนคนไทยค่ะ ไม่ให้เกียรติตัวเองก็ให้เกียรติประเทศชาติไทยด้วยนะคะ เดือดร้อนกันทั่วหน้า สงสารคนไทยในซาอุดิอาระเบียค่ะ ขนาดเราเป็นเมียคน UAE ยังสะเทือน บางคนก็ถามเข้ามาว่าที่นี่ประเทศอะไร และล่าสุดครับนัทนิสามณีได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นนี้แล้วครับ โดยเธอได้ออกมาโพสต์ว่า คนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากัน บางคนเลือกหมดเวลาไปกับการจับผิดชีวิตคนอื่น แต่นัทขอเลือกใช้เวลาเติมความสุขให้ตัวเอง ฝากถึงคนหรือสื่อที่อยากจะให้เกิดอะไรก็เป็นดราม่าไปหมดว่า คนที่นี่ไม่มีใครด่าเรื่องชุดว่ายน้ำเพราะอยู่ในโรงแรมและใส่อยู่ตรงสระว่ายน้ำ คนที่ยังไม่เคยมาก็อย่าเพิ่งรีบเชื่ออะไรเยอะ ฝากรอดูคลิปใหญ่เปิดโลกไปพร้อมๆกัน จุ๊บจุ๊บ